สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.6 วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง การสร้างสรรค์งานภาพพิมพ์ ภาพพิมพ์หมายถึงผลงานศิลปะที่เกิดขึ้นโดยวิธีการพิมพ์ ประทับรอย เส้น รูปคน สัตว์ และรูปลักษณ์ท่าทางต่างๆ จะต้องกระทำบนวัตถุอันใดอันหนึ่งก่อน แล้วจึงไปติดประทับรอยบนวัสดุอีกอันหนึ่งค่ะ กลวิธีต่างๆที่ใช้ในการสร้างงานภาพพิมพ์ แบ่งออกเป็นกระบวนการสร้างสรรค์ได้แก่ 4 ประเภทใหญ่ๆดังนี้ค่ะ 1. พิธีพิมพ์จากส่วนนูน หมายถึงการสร้างงานภาพพิมพ์ด้วยกลวิธีสร้างแม่พิมพ์โดยนำวัสดุที่มีเนื้อแข็งพอสมควร เช่นไม้แผ่นยาง มาแกะส่วนที่ไม่ต้องการออกและให้คงไว้เฉพาะส่วนที่เป็นรูปร่างรูปทรง และตามแบบร่างแนวความคิดและเรื่องราวที่กำหนดไว้ แล้วกลิ้งหมึกพิมพ์ลงบนผิวส่วนนูนที่คงนำกระดาษสำหรับพิมพ์วางทาบลงไปพิมพ์ประทับด้วยลูกกลิ้งที่สะอาด หรือนำเข้าแท่นพิมพ์สำหรับการพิมพ์ภาพโดยเฉพาะ จากนั้นลอกกระดาษขึ้นมาจากแม่พิมพ์ จะได้ผลงานภาพพิมพ์จากแม่พิมพ์ ซึ่งเรียกว่าภาพพิมพ์แกะไม้ค่ะ 2. กลวิธีจากส่วนร่องลึกหมายถึงกลวิธีการสร้างแม่พิมพ์ด้วยแผ่นทองแดง เหล็กหรือสังกะสีด้วยวิธีการแกะหรือเขตพื้นที่ของวัสดุบางส่วนออกไปแล้ว ผ่านกระบวนการคัดกรองจะทำให้เกิดร่องลึกบนพื้นผิวโลหะ เมื่อได้แม่พิมพ์แล้วนำหมึกพิมพ์อัดลงในร่องเส้นในภาพทั้งหมดแล้วเช็ดผิวโลหะที่ไม่แกะหรือกัดออกให้สะอาดด้วยกระดาษหรือผ้าจนสะอาด แล้วใช้กระดาษพิมพ์ที่เตรียมไว้วางภาพลงบนแม่พิมพ์นำเครื่องพิมพ์ที่มีแรงอัดการพิมพ์มาโดยมีผ้า ช่วยทำให้เกิดผลดีในการพิมพ์ ซึ่งทำให้กระดาษติดหมึก พิมพ์ในส่วนร่องที่เส้นค้างอยู่ 3. วิธีพิมพ์จากส่วนพื้นผิว หมายถึงการสร้างภาพพิมพ์บนพื้นผิวหน้าเรียบเสมอกัน นอกจากภาพพิมพ์หินแล้วยังมีภาพพิมพ์บนแม่พิมพ์โลหะ บนแผ่นกระจก หรือแผ่นพลาสติกอีกโดยการเขียนภาพลงบนพื้นผิวหน้าของวัสดุต้องการด้วยสีเกยองที่มีส่วนผสมของไขมัน ซุบหน้าแม่พิมพ์ให้เปียกด้วยน้ำแล้วกลิ้งที่มีส่วนผสมของไขมันทับลงไป จะติดที่รูปวาดสีเกยอง ส่วนผิวแม่พิมพ์ที่เปียกน้ำหมึกจะติดโดยหลักการอาศัยกฎเกณฑ์ ไขติดกับไขและไม่ติดกับน้ำ ใช้ระบบการพิมพ์ด้วยการนำเข้าแท่นพิมพ์ ภาพที่ปรากฏขึ้นนั้นเรียกว่าภาพพิมพ์หินค่ะ 4. วิธีพิมพ์ผ่านช่องฉุด หมายถึง กลวิธีการพิมพ์ที่ผ่านช่องว่างที่สร้างสรรค์ไว้ ซึ่งหลากหลายและรูปแบบ เช่น การพ่นสีผ่านแม่พิมพ์ฉลุ การอัดภาพถ่าย การระบายสีผ่านแม่พิมพ์ และการตัดกระดาษภาพพิมพ์ ในกลวิธีนี้ ถือหลักที่ว่าเกิดบนภาพพื้นรองรับจะเกิดจากสีหรือสิ่งที่ทำให้เกิดภาพทะลุแม่พิมพ์ไป ไม่ปรากฏบนขึ้น เช่น ภาพพิมพ์ตะแกรงแม่พิมพ์กระดาษ นอกจากนี้ ภาพพิมพ์ซึ่งเกิดจากการกลวิธีและกระบวนการพิมพ์ด้วยกลวิธี 4 วิธีดังกล่าว แล้วยังมีวิธีในการสร้างสรรค์ด้วยวิธีอื่น ๆ อีก เช่น ภาพพิมพ์ชั้นเดียว และภาพพิมพ์ที่ได้การถูกหรือฝน ซึ่งเป็นวิธีพื้นฐานที่ควรเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะภาพพิมพ์ เพื่อก้าวสู่เปลี่ยนแปลงของสังคมเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งการสร้างสรรค์ศิลปะภาพพิมพ์ของประเทศเราได้พัฒนาเข้าสู่มาตรฐานสากล ทัดเท่าเทียมกับอาณาประเทศทั่วไปค่ะ
โอให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ